โอเค
ครบเครื่องน่ารักอบอุ่นคือพี่เหว่ง
นี่คือนิยามของเหว่งโกโฮมคนนี้คนเดียว
ทำไมนิยามคล้ายเฮียเลยอะครับ
อ๋อนิยามเดียวกันเลยเหรออะไรบ้างครับอะไรบ้างครับ
หรอ คืออะไร
หล่อเนาะหล่อเนาะหล่อเนาะ
ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหนึ่งครั้ง
อันกลางหล่อเลยนะทำไมมันมีได้ไงอ่ะ
พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกเมื่อ
คำต้องห้ามแก๊งกับซีนุนิวกลับมาอีกครั้งกับซีนุนิว
เจอกันอีกแล้ว เราเรียงลำดับคะแนนจากมากไปหาน้อยของคราวที่แล้วไหม
เอาน้อยก่อนดีกว่า
เอาน้อยก่อนน้อยก่อน
ผมว่าผมจำไม่ได้อะ
จำไม่ได้ไงมึงแหละ
รายการนั้นเขาลงได้เหรอพี่
ลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
คำต้องห้ามมีแบบคนต้องห้ามเจอไหม
ทำไมต้องห้ามเจอด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมต้องห้ามเจออ่ะ
ช่างมันเถอะมาหนูสู้นะ
ทำไมอ่ะ
คืออะไรอ่ะนุ่นนิวคืออะไรอ่ะ
คืออะไรแปลหน่อยแปล
หนูก็งงเหมือนกันครับแปลไม่ออกเหมือนกัน
เอางงเหมือนกันเนาะขอแปลไม่ออกเหมือนกัน
ก็แบบไม่อยากเจอพี่เขาไง
ทำไมเฮียพูดอะไร
แต่วันนี้หนูไม่อยากอยู่กับเฮียนะ หนูแพ้แน่เลยอ่ะ
อันนี้ลูกกูนะ มึงโดนแน่ มึงโดนแน่อ้าววันนี้เรามากับ
เรานอกสถานที่
ตอนนี้อยู่ที่ Toyota Alive นะครับ Toyota เป็นบริษัทรถยนต์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานซึ่งศูนย์บริการ Toyota เนี่ยเป็นแบบ one stop service อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะว่าบ้านพี่ก็ใช้ Toyota
ครับ
ใช้2คัน Camry Fortuner
บ้านผมก็ใช้ Fortuner เหมือนกันฮะคุณพ่อใช้
จริงป่ะ รุ่นไหน
ใหม่ล่าสุดเกือบใหม่ล่าสุดดีกว่า
เนี่ยอวด
ไม่อวดเขาเล่าให้ฟังพี่อวดทั้งสองคันเขาเพิ่งอวดคันเดียวเอง
ไม่ได้อวดอันนี้พูดจริง
เวลาเราเสียเข้าที่ไหน
เข้าอู่
ศูนย์
เข้าสูตร
เข้าศูนย์โตโยต้าเพราะว่าไงพี่เติ๊ด
อะไร
เขามีบริการครบวงจรนะครับทั้งบริการขายรถใหม่และก็รถมือสองครับพร้อมกับมีบริการหลังการขายเพราะรถยนต์เนี่ยควรจะต้องได้รับการ maintenance อย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ
เพราะโตโยต้าเนี่ยเขาให้ความสำคัญเรื่องบริการหลังการขายเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าในเรื่องของคุณภาพและความคุ้มค่าบริการหลังการขายเนี่ยคือมีครบ
สามารถซ่อมได้ทั้งรถใช้น้ำมันทั่วไปนะครับหรือว่ารถไฮบริดนะครับโดยที่ศูนย์บริการเนี่ยจะมีช่างผู้เชี่ยวชาญให้บริการมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศเลยครับพร้อมกับอะไหล่แท้แถมรับประกันทุกงานซ่อมครับผม
นอกจากนี้นะครับศูนย์บริการโตโยต้านะครับยังใส่ใจเรื่องบริการแล้วก็มี Facility ในศูนย์บริการนะครับพร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับผมเช่นห้องรับรองที่สะดวกสบายแล้วก็ศูนย์บริการโตโยต้าเนี่ยมีทั่วประเทศด้วยครับผม
ใช่ โอเควันนี้เราเล่นแบบทีมนะเราเพิ่งเจอซีนี่นิวอะครั้งที่แล้วเอง
เราจะเล่นเป็นแบบทีม เราจะเล่นกันเป็นทีมแบ่งอย่างนี้เลย
แบบนี้
นะครับแพ้ชนะไม่สำคัญอยู่ที่ว่าเราสนุกไหม
สำคัญอยู่นะครับ
ไม่สำคัญ
สำคัญอยู่
ไม่สำคัญ
ถ้าผมชนะพี่สองคนผมรู้สึกสะใจมากเลยฮะถ้าผมชนะ
ทำไมอ่ะ
รายการต้องเป็นของผม
ครั้งที่แล้วก็จะฮุบบริษัทครั้งนี้จะฮุบรายการคือเป็นอะไรอ่ะ
ใครทีมไหนชนะเอาโตโยต้าไป1คัน
โห
โอ้โหไม่ได้เอาไปเอาตายเลยนะน่ารัก
เอ้ยมันน่าจะสนุกเนาะ
คุณผู้ชมครับลูกค้าหลบตาเรา
ลูกค้าหลบตา
ลูกค้าหันหน้า
ตอนแรก
ผมมั่นใจครับเพราะว่าเล่นเป็นทีมเพราะว่าหนูจะทำคะแนนให้
พี่พวกพี่ขออย่างเดียวนะเราต้องแบบว่า
พูด
กล้าที่จะสู้พี่จะตอบคำถามทุกคำถามที่น้องๆถามมา
พี่อายุเท่าไหร่นะ
39
48
เออตอบจริงป่ะหนูโอเค ผมสู้ฮะ
จริงเหรอครับ
เฮ้ยตายแล้วก็ตกใจนี่เดี๋ยวกลับมาเรื่องนี้ก่อนกลับมาเรื่องนี้ก่อน
นึกว่าเกินใช่ไหม เดี๋ยว อย่าพูดต่อ เดี๋ยว ไม่ต้องไม่เอา
เดี๋ยวไม่พี่ตกใจมีหลายแบบเฮ้ยอายุเท่านี้แล้วเหรอ
เฮ้ยจะแซยิดยัง
นึกว่า 35
เราเรื่องอายุไม่ต้องพูดละเอางี้เราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า
ครับส่งเข้าสั่งส่งเข้าเลยครับพี่เหว่งครับ
เราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า
เริ่ม
ที่นี่ที่ไหนเหรอ
โตโยต้า
แล้ววันนี้พี่เหว่งมาทำอะไรครับที่นี่
มา
ถ่ายงาน
กับลูกค้าแล้วก็ซีนุนิวที่เราเพิ่งเจอกันเมื่อ2 เดือนก่อนไหมพูดไปต่อยหอยยังไม่ตายด้วย
เอ๊ะแล้ว เนี่ยมาทำอะไรที่นี่วันนี้
วันนี้
ถ่ายงานถ่ายงานถ่ายงานเนาะ
อันกลาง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 
เริ่มแล้วเหรอ
อันกลางอันกลาง
อันกลางอันกลางอันกลาง
ไอ ซีมึงพูดเยอะๆกูชอบ
เอางี้
ให้น้องถามให้น้องก่อน
เชิญเชิญเชิญครับเชิญครับ
ปกติ พี่เหว่งกับพี่เติ๊ดขับโตโยต้าทำไปไหนบ้างครับ
กลับบ้านครับ
को करके गोल सीटी बजा के बोल।
กลับบ้านครับ
โอเค
กลับบ้านแล้วไปไหนต่อครับ
ท่านนี้ท่านนี้ ท่านนี้ท่านนี้
ไม่เร็วไปปะเนี่ย
เอ้ยนิวกลับบ้านแล้วเราทำอะไรบ้างอะลองพูดมาสิ
อาบน้ำครับ
อ๋อแล้วสี่ล่ะ
กินข้าว
อันนู้นอันนู้นอันนู้น
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
สี่เก็บเรียบเลย
แฮตทริก
โอ้โห
โอ้อันนี้คือผมได้3คะแนนป่ะ
นี่ ทุกคนดูเลย
อันนี้คือเสียคะแนนให้เราคิว
ไม่ถ้าเป็นกีฬาฟุตบอลนี่
แฮตทริก
โอ้โหจิกเลยนะ
ไม่คือผมมีงานต่อไงรีบ
เฮ้ย
คือรีบเกินอ่ะเฮียรีบเกินอ่ะ
รีบมากเลยนะ โอเคเราต้องเดาคำเนาะ
เดาได้สองคำฮะ
นอน
ไม่ใช่ไม่มี
หิว
ไม่มีเลย
อ๋อรถ
โอ้ย
โอ้เที่ยว
หืม
ผลงานดีกว่าผลงาน
พูดถึงผลงานดีกว่าโปรโมทแล้วนะเราต้องโปรโมทนะ
ภูเขาครับ
ไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้ไม่ได้บอกอันเนี้ย
ใช
หนูก็พูดอย่างนี้
่
เราอย่าไปกลัวเราข้ามฟ้า
ฮะ
อันกลางเราอย่าไปกลัวอันกลางครับ
เราอย่าไปกลัว
อันกลางอันกลางอันกลาง
อันกลาง เฮ้ยวันนี้สี top form มากเลยนะ
เฮีย
ไหลเป็นเทน้ำเทท่าเลย
คือจะเก็บพวกทำเลยใช่ไหม
อ่ะตายไปแล้วคราวนี้ก็โปรโมท
ความฟ้า
ข้ามฟ้า
ต่อไปนี้ผมจะพูดอะไรไม่ชัดแล้วมันจะได้สะกดไม่ถูก
หรือว่าเขาก็นับอยู่ดีนะ
เขาก็นับเหรอ
ข้ามฟ้านะครับข้ามฟ้าเป็นซีรีส์
เอาพูดไม่ชัดก็นับ
แนวไหนฮะ
ดราม่าหรือเป็นอะไร
หนูจะปล่อยให้เขายิงหนูเข้าไป
ตอนนี้คือนึกไม่ออกเลยหนู
เอาปกติพี่ก็ร้องเพลงนี่ใช่ไหมฮะ
นิวกำลังงงเลยว่าซีรีส์แนวไหนวะ
ก็ร้องเพลงเหมือนกัน
มันเฉลยไปแล้ว
พี่เหว่งดูนิสัยไม่ดีผมขอโทษ ผู้ชมด้วยนะครับ
อันนี้
ขอโทษแทนด้วยนะครับ
ไม่เฉลยปกติพี่ก็ร้องเพลงอยู่แล้ว
ถูก
เมื่อกี้พี่เติ๊ดพี่เหว่งถามว่าเป็นแนวไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยากรู้ไหมครับว่าแนวไหน
มากๆเลยครับ
ใช่ครับ
comedy
เชคสเปียร์
โรแมนติกไซไฟดราม่า adventure
เชคสเปียร์ เป็นแนวเชคสเปียร์
ไม่เปียไม่มี
เอางี้อ่ะไอซีรู้จักเชคสเปียร์ไหม
No
<laughs> No
เชคสเปียร์เป็นใคร
รู้จักแต่สเปียร์บินนี่สเปียร์
นี
โอ้ย
่ ทำไมเขาผมทำไมผมเยอะ
ผมทอง
สวย
ใช่
ให้น้องถามบ้างดีกว่า
ผมอยาก
I remember the day
โอ้ยมัน
ผมอยากไง
อยากน้องรู้แล้วว่าอยาก
ไม่รู้ตอนไหน
น้องบอกแล้วอยาก
อันซ้าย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 
อุ้ย
เพลงล่าสุดที่หนูร้อง
อ๋อนอกจากซีรีส์ผมมีเพลงด้วยครับ
ฤดูของเธอ
เพลงคุณเอ้ย
I'm the first to say that I'm not perfect,
รู้ พี่เติ๊ด
you're the first to say
พี่เติ๊ดอะเกือบแฮตทริกแล้วนะ
เพลงคุณเยอะผมงง
ผมมี4เพลงซิงเกิลเลยแล้วก็ล่าสุดผมเพิ่งถ่ายคอนเสิร์ตมาด้วยครับ
ใช่ ใช่โชว์ที่ Impact
ดูอยู่
เอาพี่ไม่ได้ไปดูโชว์หนูที่
ใช่
Impact หรอ
เอ้าทำไมไม่ไปอ่ะ
ผมดู
เห็นใช่ไหมครับ
ไม่มอง
ไม่เห็นหรอครับ
ไม่พบ
เห็นไหมครับ
เจอไหมฮะเจอไหม
เจอ
เจออะไรบ้างครับในคอนเสิร์ตของผม
เพลง
เพลงเยอะไหมครับ
เยอะครับ
เยอะ
<laughs>
เยอะไหมครับ
เยอะ
ชอบไหมครับชอบแบบโชว์ไหนเป็นพิเศษบ้างครับ
ทุกอัน
ทุกอันเลยเหรอปลื้ม
ปลื้มลีลาสเต็ปการเต้นแขกรับเชิญทุกคน
เสื้อผ้าหน้าผมนี่คือสุดๆเลยนะ
พร้อม
มีที่ขึ้นคู่กันด้วยนะครับเศษที่ขึ้นคู่กัน
ชอบ
โอ้
ชอบไหมครับ
love ใช้คำว่า love ดีกว่า
ชอบซีที่
เอ้ยจริงปะเนี่ยพี่
ออกมา โชว์
My barber got me looking
โชว์เหรอ
โชว์
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยหมดแถวเลย คำว่าอะไรคำหนึ่ง
เช็ค
เฮ้ยมันกลับมาแล้ว
เฮ้ยแม่งพลาดที่เชคสเปียร์นี่แหละ
เป็นไง
ตบมือดิตบมือ
สุดยอด เรามาแล้ว
เป็นไงกำลังใจมันมาแล้วฮะ
เริ่มมันละ
มาละมาละ แค่นี้ผมก็รู้สึกชนะละ ถึงผมจะแพ้ผมก็รู้สึกชนะละ
ชนะได้แต้มหนึ่งก็ดีใจแล้ว
คนหวังน้อยจังเลย
อ่ะ
อ่ะ
โอเควันนี้เราก็พูดถึงลูกค้าเราซะหน่อยดีกว่า
เรา กำลังทำอะไรอยู่ที่นี่
โห
ถ่ายงาน
ของเดิมเลย
เรานั่งรถมาใช่ไหมพี่ก็มาจากแถวสายสองแล้วขับมาจนถึงอันนี้คือบางนา
พวกเรามาจากตรงไหนไกลไหม
อย่า
ฮะ
ไม่บอกว่าอย่าพูดหนู
ต้องตอบสิ
เราต้องตอบ
เราต้องตอบสิ
เราต้องตอบเราถึงจะชนะใช่ไหม
บ้านผมอยู่พระประแดงครับ
เฮ้ย
อุ้ย
พี่รู้ตั้งนานแล้ว
เราไม่ไกลกันมาก
ทำไมรู้ไหมเธอดูเสื้อของเธอสิ
ไว้
มันจะเป็นพระประเขียวได้ยังไง มันก็ต้องพระประแดงอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ยมุกนี้ตลกมากเลย
ขำกะขำกะขำกะ
หน้าเขาไม่เป็นคนดีเลยนะหนู
เอางี้
พี่เป็นคนดีไหมเนี่ย
พี่อะนะ พี่เลว พี่โหด
ไม่เคยอยากเป็นคนดีบ้างหรอครับ
ไม่นะ
ทำไมถึงมีลูกเทนนิสอยู่นี่แปลกมากเลยไม่เห็นมีใครเล่นเทนนิสเลย
เขียว
ฮะ
ทำไมแล้วทำไมอยู่เนี่ยใครเอามาวางไว้อะนุนิวหรือเปล่า
เขียว มนุษย์
มนุษย์อยากจับไหมอยากจับลูกเทนนิสไหม
ไม่
ทำไม
จุ่ม จกหยิบ
โจ อ่ะถามบ้าง
โอ้ยยากยากยาก
ยากเหรออุ้ย
โอ้โหอันกลางอันกลางอันกลาง อันกลาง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  ซีกลับมาแล้ว
อ่ะผมขอวันนี้ผมขอชนะพี่แค่วันเดียว
ได้ครับ
ผมจะมีความสุขมากนับจากปีนี้ผมถ้าผม
วิน
วิ่ง
วิน WIN วิน
ชอบพูดตามนะ
วินอยู่ตรงเนี้ย
อึ้งเลยวิน
วิน
มอไซค์
yes เล่นยังไงให้วิน เล่นยังไงให้วินเล่นยังไงให้วิน
ไม่มาเล่น
อันนี้ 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 รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังจะพูด
จากนี้หนูตัวคนเดียวแล้วนะ เฮียจะอยู่เงียบๆนะหนูตัวคนเดียวแล้ว
ไม่ได้เกมมันก็ต้องแบบพูดไง
ใช่ไหม
พระปะแดงทำไมเขาถึงเอาคำนี้มาตั้งเป็นชื่อพระประแดงเคยศึกษาประวัติตรงนี้ไหม
ไม่เคยแบบไปค้นหาดีๆนะว่าทำไมถึงเรียกว่าพระประแดง
เออลองถามซีดีกว่าซีน่าจะรู้
เพราะไม่ต้องมาถามผม
ทำไมเขาถึงเรียกพระประแดงแปลกนะ
ยังอยู่เงียบๆ
พี่เติ๊ดรู้ไหมครับ
ดูนะดู รู้ทั้งรู้ แต่ก็ยังจะพูด อนุชพี่เติ๊ดรู้หรือเปล่าอนุ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราได้คำแบบว่าอยู่ในชีวิตแบบ
มันก็ธรรมดา
อันนี้เขาน่าจะรู้แล้ว
ทายนะ ชนะ
เฮ้ยพี่รู้ได้ไงผมไม่รู้เลย
รู้มีคำว่าดีหรือดีหรืออะไรสักอย่างไม่รู้อะ
เลขสอง อ๋อคำว่าดีครับ
แต่อีกอันนึงไม่รู้แน่นอน
เพราะเราก็ไม่ได้ไป
อีกอันหนึ่งน่าจะเป็น
เราไม่ได้พูดถึง
พระประแดง
ยังไม่ได้
ซ่อมโอ้ยยังไม่มา
โอ้ย
เนี่ย หนู ยังไม่ออก
มันรู้สึกอึดอัดเนาะ
ไม่เป็นไรดูดิ
ลองแบบเปลี่ยน mindset ซัดมาเลย
ก็ผมซัดไปพี่ก็ซัดกลับเลยอะ
เธอมันสวนดี
มารัวเลยอ่ะ
โอเคนะเอาตา
มารัวเลย
ตอนนี้ไม่พูดดีกว่า
คือ เราคุยกันเองก็ได้เนาะจริงเราอยู่ที่ Toyota Alive ไปขอพูดอีกสักนิดนึงนะ
ครับครับ
Toyota Alive คืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อย
ก็คือศูนย์ มีทุกอย่าง
ถูกต้อง
เขาหลอกเราเหรอ
หรือว่าเขากำลังหลอกให้เราตายใจ
ใช่เขาไม่ใช่คนดี เขาไม่ใช่คนดีแน่
ใครคนดี กูไม่ใช่คนดี ไหนวะ ดูมันนี่มึงก็ไม่ใช่คนดีอ่ะมันก็โอ้โห
เลิศ
เมื่อไหร่พี่ถึงจะเลิกเป็นคนดีห้ามเป็นคนดีสักหน่อยไหม
พี่เหว่งเป็นคนน่ารัก
เชื่อไหม
เชื่อจริงๆผม
ไม่ใช่ไม่ได้
เราไปหมดเลย
กูตกใจที่มึงตอบทุกคำเลย
คนลุกอ่ะ
โอเค
ครบเครื่องน่ารักอบอุ่นคือพี่เหว่ง
นี่คือนิยามของเหว่งโกโฮมคนนี้คนเดียว
ทำไมนิยามคล้ายเฮียเลยอะครับ
อ๋อนิยามเดียวกันเลยเหรออะไรบ้างครับอะไรบ้างครับ
หรอ คืออะไร
หล่อเนาะหล่อเนาะหล่อเนาะ
ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหนึ่งครั้ง
พูดคำว่าหล่อเลยนะทำไมมันมีได้ไงอะ
พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกไหม
เมื่อกี้ไม่มีคำว่าหล่อเลย
อาการ ก็เรื่องจริงเอาเรื่องจริงมาพูดทำไมอ่ะดูดิมันเขินหมดแล้วอ่ะหน้าแห้งหมดแล้วเนี่ย
เอา
อันการ
ผมเลยอยากกลับแล้วขับโตโยต้ากลับบ้านเลย
ไม่มีคำว่าหล่อเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันพี่ก็เคยโดนเหมือนกันไง
ส่วนโตโยต้านี่สามารถซ่อมคนได้ไหมฮะตอนนี้
ได้
พี่หมายพี่แต่ว่าผมมีอะไรดีบ้างครับ
ครบเครื่อง
หนูน่ารักไหม
ร้องเพลงเพราะ
หนูร้องเพลงเพราะ
สายคิ้ว
หนูใส่คิ้ว
ตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้
ตะมุตะมิคิวคิว
คิ้ว
ทำไมอ่ะคิ้วดก
นะผมคิ้วดกจริงมันชินจัง
คิ้วดกเหมือนเฮียเลย
ใช่หนูไม่ค่อยดกแต่หนูคิ้วสีน้ำตาลนะ
แต่
เอ้ยมาชมอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย อ่ะถ้าพวกเราสมมุตินะ4 คน
สี่คน
อยู่ทีมเดียวกันเราตั้งชื่อว่าอะไร
คำต้องห้าม
ไม่สามพยางค์เอง
Fantastic Four
แฟนตัด
หรือว่านี้ไหมทีมครบเครื่องไหมทีมครบเครื่องไหม
รู้ละหนูรู้ละหนู เอาทีมนี้
ผมว่า
ทีมนี้ดีกว่า อันนี้ ไหนบอกรู้ไง
ซีบอกรู้แล้ว
ซีบอกรู้แล้ว
เหนื่อยวะ
หนูว่าเรายอมแพ้ไหม
ให้เขาถามแล้วดีกว่า
เธอถามนี่ถาม
นี่เหลือกี่คำ
พี่เหว่งพี่เติ๊ดว่าเราควรยอมแพ้ไหมครับ
แพ้ชนะไม่สำคัญ
ไม่ควรยอมแพ้นะ
งั้นสู้ งั้นขอถามหน่อยฮะว่าเคยดูทอมแอนด์เจอรี่ไหมฮะ
เคย
ชอบ
ชอบหนูชอบหนู
ชอบหนู
เร็วอะหนู สัตว์ใจเว้ย อุ้ยตีเสมออะ
ไปไหน หนู โอ๊ย
แล้วมาแล้วมาแล้วหนู
หนู ทำไมกูไม่ตอบชอบแมววะ
ห้ามพูดคำว่าหนู
ห้ามพูดครับว่า ไอ้ซี
เก่งอ่ะ มาแล้ว
สะใจวะพี่ แล้วรุ่นเดียวกันหรือเปล่า
หมดเลย
เอ้าทำไมกูเหมาหมดเลยอ่ะเติ๊ดเสียดายไงกูมันเสีย
คือจังหวะตะกี้คือแบบว่าพูดอะไรมาเขาพูดตามหมดเลยนะ
เหมาไม่ให้หมดเลย
จังหวะ
กูมันเสีย
กำลังเหม่อแล้ว
เสียแล้วไง
คำว่าอะไรครับ
เมื่อกี้มีเรื่องอะไรกันครบ
เครื่องครับ
ถูกต้องครับ
เครื่องเหรอ
เครื่อง
ข้อจดวินาทีสุดท้ายนะ
สมมติว่า ถ้ารถเราเสียขึ้นมาเนี่ยใครจะเป็นคนซ่อมให้เราครับ
โตโยต้าครับ
ถูกแล้วถ้าเขาซ่อมรถให้พี่อ่ะเขาซ่อมให้ใครก่อนให้ใคร
พี่เหว่งไม่น่าจะมีชื่อพี่เหว่งพี่เติ๊ดในนี้นะ
จริง
พูดได้
ไม่มีหรอกเป็นไปไม่ได้
พี่เหว่ง ผมเลือกพี่เหว่ง
ได้
ทำไมอ่ะ
อันไหน
ทำไม
อันไหนอันนี้เหรอ
กลาง
เฮ้ยพวกเราทำได้ดีเหมือนกันนะวันนี้ <laughs> คือปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งตลอดเลย
อยู่ในเสวนาคำเสวนา
เวลามาโตโยต้าทำอะไรบ้างครับ
ให้รถพี่เหว่ง
ให้ทำไมครับ
ไม่เป็นไรหนูฟัง
ให้ทำไมครับ
ให้ซื้อ
แล้ว
ผ่อน
แล้ว
ขาย
แล้ว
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 ช่างแอร์ซ่อมรถได้ไหม
อืม
เขาจะไป
ช่างแอร์ขายรถได้ไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันคนละสายงานการครั้บ
โอ ยก็ใช
ต้องมาเรียนก่อนต้อ่งมาเรียนก่อน
มันคนละสายงานการ
มีคำว่าลาเต้อยู่นี้แม่เลย
ลาเต้ใส่นมไหม
หวานหวานนิดนึง
สมมุติว่าถ้าผมแบบอยากคุยแบบเปิดใจกับพี่อะพี่จะเปิดใจกับผมไหม
Deep Talk เลยปะ
ได้
Deep talk เลย
Deep Talk นะ
Deep talk
สมมุติว่าพี่เหว่งมีรถรวมกัน4คัน
ไหน
Deep Talk ไง
4 คัน
แล้วไงต่อพี่เหว่ง
ให้ซีกับนิวไปคนละคันพี่ควรจะซื้อกี่คัน
6
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยคำว่าอะไร
ซื้อ
ผิด
เฮ้ย
เครื่อง เฮ้ย
ขาย
ขาย
ไม่มีแน่ขายครับจริงเหรอ
พี่บอกลาเต้เต้ผมนึกว่ามีคำว่ากาแฟในนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
สาย
ดังเหรอ
นี่ไง
โอ้ยโอ้ยเปิดปิดเมื่อกี้ไงเปิดใจไง
อ๋อ
เฮ้ยดีอยู่
ไม่ห่างนะ
เฮ้ยไม่ห่างไม่ห่าง
ถ้าเล่นเป็นทีมนี้คือไม่ห่าง
เพราะว่าแต้มมันเยอะ
เพราะใช่แต้มมันเยอะ
พี่เติ๊ดกับพี่เหว่งก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากหรอกครับแค่เล่นบ่อย
ก็จริงครับ
เล่นบ่อยมากด้วยนะ
จริงก็จริง
ก็ถือว่าวันนี้ทำได้ดีนะครับทำได้ดีน้องๆทำได้ดีเหมือนแบบผู้ใช้รถโตโยต้าเลย
เฮ้ย ไม่เกี่ยวเลย
เพราะเราใช้โตโยต้าไงครับครับสำหรับผู้ใช้รถโตโยต้านะครับสามารถเข้ามาใช้บริการต่างๆของศูนย์บริการโตโยต้าได้เลยครับจะ walk in เข้ามาหรือนัดหมายล่วงหน้าได้ทั้งผ่าน call center เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน T-Connect เลยผมเชื่อว่าลูกค้าที่เข้ารับบริการที่ศูนย์โตโยต้าเนี่ยจะได้รับ feel ดีๆกลับไปแน่นอนเพราะว่าไม่มีใครรู้จักรถโตโยต้าดีเท่าโตโยต้าเอง
ให้น้องๆโปรโมท
โปรโมทก่อนโปรโมท
ซีรีส์ดีกว่าเพราะตะกี้พยายามโปรโมทหลายทีแล้วเราตายไปก่อน
ซีรีส์ไม่ยอมพูดเดี๋ยวกลัวตาย
ฝากซีรีส์ของหนูกับเฮียด้วยนะครับซีรีส์ของเราสองคนซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอหรือว่า The Next Prince นะครับตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่เป็นซีรีส์แนวที่ทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์มากๆแน่ๆถ้าได้ดูนะครับเป็นแนวเจ้าชายครับ
ฝากด้วยน้องๆน่ารักมากนะ
ครับผมฝากด้วยครับ
ฝากพวกเราด้วยนะพวกเราก็น่ารัก
ครับ
แต่ข้างหน้าขอคำต้องเชื่อมนะ
เชื่อมเหรอเอามาละ
เฮ้ยคำต้องเชื่อมดีกว่า
แต่คำต้องเชื่อมกี่คนขึ้นนะพี่เดี๋ยวผมหา
6
ใครอ่ะ
เอาคนที่เก่งน้อยผมมาหา
เฮ้ยทำไมไปทางนั้นแล้วอ่ะ
มันอยากชนะไงเป้าหมายมันคือแบบว่ากูเล่นไปกี่ครั้งแล้ววะ คนชนะไปได้ ได้ครับน่าเจอกันใหม่
ได้ครับ
วันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 เทพลีลา เทพลีลา